ไงครับ อยากฟ้องใคร ฮะหนูจะฟ้องใครฟ้องพ่อเหรอ ฟ้องทำไม โอ้แม่ตุ๊บไปสองทีอะ ตุ๊บแม่จุ๊บไปสองทีใช่ไหม จะฟ้องพ่อเหรอ ฟ้องอะไรจะฟ้องอะไรแน่ฟ้องไปเลย อยากฟ้องก็ฟ้องสิ เออ จะฟ้องไง ฮะหนูจะฟ้องเหรอ อ๋อได้สิ ได้อยากฟ้องฟ้องเลย เออ อยู่กับแม่ก็งอแง อยู่กับแม่แล้วก็งอแงเพราะแม่ดุก็จะฟ้องพ่อไง เออ ได้ได้ได้โอเคได้ได้อยากฟ้องฟ้องเลย อยากฟ้องฟ้องเลยพ่อไม่กล้าตีแม่หรอกอ๋อ ได้ ได้ เต็มที่เลยฟ้องฟ้องเลย เออฟ้องฟ้องเลย ก็แม่ให้หนูยิ้มแล้วหนูก็ไม่ยิ้มให้แม่เลยอะยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานหวานน่ะ ยิ้มหวานหวานก่อนยิ้มหวานหวานอ้าวได้ได้โอเครู้เรื่อง วันนี้พี่โฟล์คพยศนะ พี่โฟล์คงอแง ได้ได้ วันนี้แม่ก็จะไม่จุ๊บหนูแล้ววันนี้แม่ก็เลิกจุ๊บหนูจริงๆ อยากฟ้องพ่อก็ฟ้องไปเลย ฟ้องไปเลยเออ ได้ อยากทำอะไรทำเลย ได้ ได้ได้ ฟ้องใช่ไหมล่ะ ฟ้องใช่ไหมล่ะเอาหัวตะแคงแล้วตะแคงหัว ดูดิตะแคงหัวแล้วมาเฮ้ยจุ๊บเอาใหม่สิลูก เอ้ยจุ๊บ ไอ้จุ๊บเออเอาใหม่นอนใหม่ยังใหม่เออมันไหล ได้ได้สิลูก โอเคหนูจะฟ้องแน่นะ หนูจะฟ้องแน่นะเอาฟ้องก็ฟ้องได้โอเคจับมือ จับมือกันก่อนรู้เรื่อง จับมือกันแล้วโอเครู้เรื่องแล้วไม่จุ๊บด้วยนะ โอเค เออได้ เออโอเค bye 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 ได้สิเอ้ย เออเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน โอเครู้เรื่องโอเค